ເຄື່ອງຊິໄປຊ່ວຍ.
ໄປຄຸນລຸມ ແອວແອວຫາງແທ້ ຍິ້ມເບິ່ງ ຍິ້ມເບິ່ງ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍຢູ່ດ່ານເวีຍດລາວ ດ່ານຫວຽດເນາະ. ກຳລັງລໍຖ້າລົດມາແຕ່ລາວມາຮັບເອົາ.
ອັນນີ້ມັນກຳລັງມາແຕ່ໃສນີ້?
ແຕ່ຫວຽດ ຊ່ວງນີ້ແທ້ຈິງນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະໃຫ້ກັບ ຈົບແລ້ວເຂົາຈະໄລ່ໜີ.
ຈຳເປັນເລີຍເນາະ ຈຳເປັນ ຢູ່ກໍເຂົາກໍໃຫ້ຢູ່ນີ້.
ອັນນີ້ມັນພວກແກັກລີຢູ່ນີ້ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ. ວ້າ ອັນນີ້ຫວຽດນາມ ເບື້ອງນີ້ຫວຽດນາມ ເບື້ອງນັ້ນລາວ 2008 ເຂົາເຮັດນະ. ບ່ອນຊາຍແດນ ບ່ອນດ່ານນີ້ມັນແຄບເນາະ ບ່ອນແຄບ ເຫັນບໍ່? ແຕ່ວ່າຄົນທີ່ໄປທາງອື່ນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ ເຂົາເຮັດແບບນີ້. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ປ້າຍຫວຽດນາມ ເບື້ອງນີ້ເບື້ອງຫວຽດນາມເນາະພີ່ນ້ອງ ເບື້ອງເຮົາຢູ່ນີ້ ນີ້ ດ່ານຫວຽດນາມ. ເນາະ ໄປພາກເບື້ອງນັ້ນກໍຈະເປັນດ່ານລາວ ລາວອີກເນາະ ເປັນໜັງສືລາວ.
ໂລ
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຈະໄດ້ມາມື້ນີ້ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ?
ກະດີໃຈ ຮູ້ສຶກວ່າດີໃຈ ມື້ນີ້ກໍມາຮອດດ່ານແລ້ວເນາະ.
ຮູ້ສຶກວ່າດີໃຈຊິໄດ້ຮອດບ້ານເກີດເມືອງນອນຂອງເຮົາ.
สิมากักตัวอีก14มื้อเนาะ
ແມ່ນ ຕ້ອງໄດ້ມາກັກຕົວອີກ 14 ມື້ຢູ່ຫຼັກ 20 ຫຼັງ ຈາກນັ້ນແລ້ວກໍຈຶ່ງເມືອບ້ານ.
อ๋อ
ບາຍບາຍ.
ป๊าเครื่องของ หลายขนาด
คนสาวซองคนเครื่องนี่ปู้สามไปสวยอาตาปื้อ ไอ้คน
เครื่องสิไปช่วย
มีควายป่ะจ๊ะ ไอ้คนลุม ควาย ไอ้สัตว์อาจารย์เมื่อเลย เมื่อเลยเด้
เมื่อเลย
ปอ
หากะอวยรถไปเมื่อกี้นี่นะ
นี่คนคนคน
คนอันเดียวกระเป๋าเดียว
เอา คน คนยังแควแควห่างแท้ ยิ้มบ้างยิ้มบ้าง เด้ แควเพชรแควค่ำนี่น่ะ
เรื่องเขาหากันซ้อมกองน่ะ
ขนมบอกกินดู กูได้อยู่ใต้ประกาศฮะ มีขนมบอกเขากินดูจะพออยู่ข้างใน ขนมมีบอก
เด้น้ำก็ดีดู
เอาน้ำมาบ่ทันผู้
ไอ้น้องเรากำลังย่างไปกินข้าว อยู่ ด่านลาวเนาะ หิวข้าวแล้ว ตอนนี้ก็เวลา 1 โมง ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงเลย ไปกินอยู่ลาวเรา เบื้องดินลาวเราประเทศลาวเราเนาะ
กล้วยปลาได้อยู่บ้านนี่ อยู่ตามชายแดนนี่
โอ้ห้วยห้องนองบึง
โหนปลาเห็นบ่
ธรรมศาสตร์บ้านเฮา
เข้าบ้านเฮาแล้วเนาะ
เข้ามาบ้านเฮาแล้วอุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมศาสตร์ ที่สวยสดงดงาม เห็นบ่
งามคือคนลาวเนาะ งามคือน้ำใจคนลาว
ต้นไม้ใบหญ้าเขียวดี
สบายดีวู้
นี่ก็เบื้องประเทศลาวเฮาเนาะพี่น้อง ออกจากประเทศเวียดนามแล้ว
อย่างเมื่อเลย บ่เอาแล้วรถน่ะ
เป็นขัวเนาะ
อย่างเมื่อ
ขัวข้ามแม่น้ำ โอ้ คันยามแดดนี่เป็นตาอาบเนาะน้ำอันนี้นะ อยากกินข้าวหิวข้าวแห้ง ทีมงาน <laughs> มาปีนี้นี่สวยแห้งเนาะพี่น้อง จบปีนี้นี่ สวยอีหลี ปกตินี่เขาขี่ยนต์แต่ละปี จบมาขี่ยนต์
อยู่ใช่
แต่ว่า ปีนี้บ่ได้ขี่ยนต์ซ้ำ
เปลี่ยนอยู่ใช่ปะ ตามมา
สมนำก็กักตัว14วันอีก เห็นบ่
ย่างกลับบ้านพี่น้อง
ย่างทางพ้น
เอ้า
ทางพ้น
แหละกลับบ้านเด้อย่างเอาย่างเอา ไป ย่างกลับบ้านย่างกลับบ้าน
ไปอันนี้